สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robots ครับผม คลิปนี้ครับผมจะมาพูดการเล่นเป็นทีมครับผม ซึ่งหลายๆคนนั้น บอกกันเรื่อยๆมาเลยนะครับผมว่าการเล่นเป็นทีมนั้นนะครับ มันจะค่อนข้างยากหนึ่งในเรื่องจากการสื่อสารใช่ไหมครับผม อันนั้นเป็นข้อเท็จจริงเลยนะครับ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีการสื่อสารกันวันนี้ผมจะยกตัวอย่างการเล่นเป็นทีม คือเล่นเป็นทีมหมายถึงว่าจริงๆเนี่ยผมมากับน้องฟ้าสองคนนะครับ แต่เราจะเล่นเป็นระบบครับ <coughs> ขออภัยครับผม โดยอ่านสถานการณ์ของเกมนะครับ เพื่อทำระบบนั้นขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่าถ้าผมพูดประมาณนี้ ก็หมายว่าอย่างเช่นเลยอย่างน้อยเนี่ยเราไปกับเพื่อนสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องดูสถานการณ์ครับ ว่าในเกมนั้นเนี่ยเพื่อนบุกไหมเพื่อนแคมป์ไหมนะครับอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ เพื่อ ที่จะเราจะได้ปั้นเกมให้เป็นของทีมเรานั่นเองครับนะมันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างทำยากนะทุกคนอ้าวมาหนึ่งคิวแล้ว เพราะว่ามันต้องดูสถานการณ์อย่างดี แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเพื่อนเนี่ย อย่างผมกับน้องฟ้าเนี่ยรู้กันดีครับผมว่าแล้วก็มีการสื่อสารกันด้วยนะ ว่าน้องฟ้าเนี่ยใช้หุ่นอะไร มีการนัดแนะกันมาก่อนเลยว่าเฮ้ยอย่างเกมเนี้ยน้องฟ้านัดแนะเลยว่าเดี๋ยวน้องฟ้าจะเป็นแท้งนะครับ ฟ้าจะเป็นแท้งและให้ผมคอย support นะครับ แล้วคอยกันรอบข้างอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะเดินเกมนะครับผมว่าประสบปัญหากันอย่างมากเลยเวลาเล่นเป็นทีมนะครับผมยิ่งไปคนเดียวด้วยแล้ว แล้วก็ปั้นยากนิดนึงนะทุกคนอันนั้นน่ะ บอกได้เลยว่าปั้นยากจัดๆเลยนะ ถ้ามีสองคนเนี่ยในระดับเดียวกันเนี่ยหรือหรือลีกเดียวกันเนี่ยหุ่นพอๆกันเนี่ยก็ยังโอเคฮะยังพอปั้นได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมใช้มานะครับ แล้วฟ้าเนี่ยเขาเป็นตัวแท้ง นะครับ สังเกตดูได้เลยว่าเริ่มต้นเนี่ยศัตรูบุกมากแล้วก็กระจายออกไปรอบๆนะทุกคน กระจายออกไปรอบๆครับ แล้วก็พอเขากระจายออกมารอบๆเสร็จแล้วเขากลับมาลุมน้องฟ้าใช่ไหมครับ เราก็จะมาช่วยฟ้าแบบนี้ครับผม เราก็จะยืนยิงฟรีๆแบบนี้ครับ เพราะว่าตัวแท้งฟ้าเนี่ยถือว่าใช้การได้อย่างดีฮะ ก็คือเจ้าเฟนเลียนั่นเอง ส่วนเราก็คอยยิงแบบนี้ครับ สถานการณ์แบบนี้ต้องยิงและฆ่าศัตรูให้ด้วยโดยเร็วครับผม แล้วก็ประมาณว่า เพื่อให้จุดนั้นศัตรูนั้นล่าถอยออกไปนะครับ ประมาณนั้นครับ พอได้จุดเสร็จเราก็จะย้ายไปทางอื่นครับ แบบนี้ฮะ โดยใช้ตัวแท้งเนี่ยนำครับผม นะครับพอเพื่อนๆสังเกตดูได้เลยว่าตอนนี้ผมคอยคุ้มกันฟ้าอย่างเดียวครับศัตรูอยู่ทางเอ้ยเพื่อนเราเนี่ยเข้าตรงกลางและแถบขวาหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเกมเกมนี้นะครับ เป็นตัวอย่างได้อย่างดีเลยนะทุกคน นะครับ เป็นตัวอย่างได้อย่างดีเลยว่าเราต้องค่อนค่อนข้างตีวงครับ triple kill ฮะ นะครับต้องค่อนข้างตีวงฮะการที่เล่นเป็นทีมแล้วไปเป็นกระจุกนั้นนะครับมันก็มีข้อดีทุกคน ไปเป็นกระจุกนั้นมันก็มีข้อดีคือแบบมันมี power เยอะครับเหมือนเหมือนว่า damage ก็เยอะตัวก็เยอะแต่เพื่อนๆต้องอย่าลืมว่าถ้าเราเอาไม่อยู่เนี่ยเท่ากับว่าเราตายหมดนะทุกคนใช่ นะครับ นี่ครับ rampage ไปเลยฮะถ้าเกิดเราเอาไม่อยู่หรือว่าตัวแท้งในทีมเราเอาไม่อยู่เนี่ยรอบเดียวเนี่ยเราจะตายหมดถ้าเกิดเราไปกันทั้งทีมนะครับเพราะฉะนั้นการแบ่งไปนะครับ สองฝั่งนะครับฝั่งละสองถึงสามตัวโอ้โห คาได้อีกตัวแล้วทุกคนคิวได้อีกตัวแต่น้องฟ้าตายครับเป็นการแลกที่คุ้มมากๆนะตอนนี้เพื่อนเรามีเวลาในการยึดจุดสัญญาณแถบขวาทั้งหมดนะครับนี่แหละครับผมเขาถึงเรียกว่าการเราต้องมองสถานการณ์ให้ออกแล้วก็ปั้นทีมให้ดีครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำได้นะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลย นะครับหนึ่งเลยก็คือเราต้องมีการสื่อสารอย่างที่ผมบอกใช่ไหมสองเลยเราต้องมีเพื่อนที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมอย่างเช่นเราเล่นไปกับเพื่อนเราสมมติว่าใครมีแคนแล้วเล่นไปกับเพื่อนในแคนเนี่ยจนคุ้นเคยกันแล้วเนี่ยตกลงกันได้นะครับว่าเออใครเล่นตำแหน่งไหนอะไรยังไง ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยอย่างมากเลยนะครับผมนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าไปกันสองคนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงครับแต่ถ้าไปสามคนสี่คนเมื่อไรเนี่ยทุกคน มันจะเจอการจับคู่เป็นแคนมาเลยครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาเต็มทีมเลยซึ่งตอนนั้นน่ะต่อให้เราดีขนาดไหนเข้มแข็งขนาดไหนเราจะสู้เขาไม่ได้ครับ เพราะว่า คือต้องพูดตามตรงแล้วครับ หนึ่งในผู้เล่นที่เราพาไปด้วยต้องมีตัวที่แบบลีกต่ำหรือว่าประมาณว่าตัวผู้เล่นยังอ่อนใช่ไหมทุกคน แต่ต่างประเทศเขาจะคัดสรรครับเมื่อก่อนนี้ก็มีการคัดเหมือนกันนะคนไทยเองก็มีครับ นะแคนคนไทยเองก็มีครับที่มีการคัดถ้วยคัดลีกกันเข้าไปนะเราก็อันนี้เราไม่ได้ว่าเขานะมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคัดเลือกครับเพราะเขาเล็งเห็นตรงนี้ครับว่าเวลาไปเล่นเป็นทีมแล้วเนี่ยเวลาไปแคนชนแคนเนี่ย มันจะได้ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีข้อด้อยนะครับไม่มีข้อด้อยแต่สำหรับผมนั้นผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นครับก็คือ ใช้เขาเรียกว่าใช้การซอกแซกนิดหน่อยก็คืออาจจะไปทีละสองคน นะครับ สองคนอะไรเงี้ยเพราะว่าเท่าที่สังเกตมาไปสามคนแล้วไม่ไหวจริงๆครับถ้าไปสองคนเนี่ยมันก็จะ work หน่อยนะแล้วก็คอยปั้นเกมแล้วคราวนี้เราก็จะได้รับชัยชนะมาง่ายๆนะครับ นะครับอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะมาพูดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับคลิปแนะนำมือใหม่นั้นผมอาจจะ ทำเอ่อทิ้งห่างสักหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้แนะนำมือใหม่กันแบบสุดขีดกันเลยทีเดียวนะ ผู้เล่นใหม่ๆก็แนะนำกันมาตลอดแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงการเล่นสนุกๆบ้างนะเพื่อเป็นการผ่อนคลายครับพอเอาสาระมาคุยกันมากๆเนี่ยเกมมันไม่สนุกหรอกทุกคนนะครับนี่ฮะ ก็อย่างที่บอกครับ นะ มีคำอย่างที่คุณม่อนเคยบอกครับถ้าแพ้เนี่ยเป็นเพราะทีม แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แต่ถ้าชนะเนี่ย ผมก็พูดต่อนะอันนี้พี่ม่อนไม่ได้พูดนะอันนี้ผมพูดเองแต่ถ้าชนะเป็นเพราะเราครับแล้วมันก็เป็นเพราะเราจริงๆครับเพราะบางครั้งเราต้องปั้นเกมเราต้องพลิกเกมกันสารพัดเลยนะกว่าจะได้มาซึ่งชัยชนะ และและหลายครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคิดด้วยซ้ำนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ นะครับผมคลิปนี้ผมก็เลยทำมาให้เป็นกำลังใจครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยมีเพื่อนเล่นอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆต้องฟังให้ดีนะครับบางคนฟังไม่จบดูข้ามไปข้ามมาแล้วก็บูลลี่ผมบ้างอะไรผมบ้างเนี่ย ต้องฟังให้จบครับผมมาแนะนำในสิ่งที่ดีนะบางครั้งมันก็ทำได้บางครั้งมันก็ทำไม่ได้มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับผม เป็นเรื่องธรรมดากันเลยทีเดียว นะครับ เพราะว่าเริ่มแต่ละเกมมันก็ไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งอยู่แล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับผม ท้ายนี้ครับขอให้ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนานนะแล้วก็ ชนะกันอย่างบ่อยๆนะนะครับถ้าแพ้ก็ไม่ต้องกลัวเริ่มใหม่ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ